ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับรายการรีกับโปก
รีกับโปกใช่ไหมยาย
มาปรึกษาอะไรคะ
นุกนี้ก็มีปัญหาเรื่อง ก็วันนี้อยากรู้ว่าซิลิโคนมีแบบไหนบ้าง
อืม ค่ะแล้วมาตัวที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ก็คือเป็นซิลิโคน Motiva ค่ะคุณนุ้ยค่ะ
โมติวา
ยะมอติวะ
อีก
ยะอ๋ออ๋อเป็นซิลิโคนที่มีสองรุ่นนะคะ มีรุ่นธรรมดา
อืม
กับรุ่นที่ฝังชิปชิป
ค่ะ
ก็คือ
ง่ายๆเลย
ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อนาโนนะคะ คุณนุ้ยขา
เนื้อนาโน
ตัวนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ คุณนุ้ยขาสัมผัสได้เลย
แบบไหนคะ แบบนี้ไหม
ไม่ถ่าย
ไม่ใช่
ไม่ถ่ายเลยนะ
โอ้โห
นี่เลยค่ะคุณนุ้ยค่ะ
อ่ะทิ้งค่ะ
โยนทิ้งไปเลย นี่เป็นตัวแพงนะคะ สัมผัสดูได้เลยว่าจะเป็นเนื้อนาโนนุ่มนิ่มเหมือนกำมะหยี่นะคะ อันนี้เคลมเลย จะเหมือนหน้าอกผู้หญิงเลยเวลาคุณนุ้ยเสริมจับดูสิคะ
อืม
ลองใส่ดูซิ เออ
อุ๊ย พอดีเลยค่ะ
ใช่ไหมได้ไหม
ใช่ได้
อะไร
ได้ไหม
ได้
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เออว่าไป
ก็ก็ก็คือตัวซิลิโคนตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวสองหรือผู้หญิงนะคะทำมาแล้วก็คือเหมือนนมจริงๆแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณนุ๊กนี่ค่ะ จะลงไปนี่อ่ะไม่เหมือนไม่มีซิลิโคนอยู่เลยแต่ในนั้นมีเจลซิลิโคน
ค่ะ เหมือนเนื้อเราเลยใช่ไหมคะ
เหมือนเนื้อเลย
เหมือนไขมันที่มันอยู่ตรง
เหมือนอ้าใช่
ปลายหัวนมเราเลยใช่ไหม
นิดนึงใช่
นิดหนึ่งเนาะ
เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็อยากจะบอกเลยว่า
นี่ราคาเท่าไหร่
ราคาราคาตัวนี้นะคะ รุ่นไม่มีชิปเนาะรุ่นธรรมดาจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน
อืม ถูกมากถูกเหมือนกันใช่
ถูกมากแต่ รุ่นชิปจะอยู่ที่ประมาณแสนสี่ มัน work
ชิปนี่หมายถึงว่าผัวสามารถติดตามตัวเราได้ใช่ไหมหรือ
จะเป็นชิปที่เอ่อจะมีตัวตรวจเขาจากโรงงานของ Motiva นะคะ มาตรวจของเราเลยนมของเราปุ๊บเหมือนที่คุณนุ้ยใส่เข้าไปปุ๊บ
อืม ค่ะ
ตรวจเลยว่าอ่ะคุณนุ้ยใส่คุณนุ้ยใส่กี่ซีซีทำวันไหนทำกับหมออะไร
ทะลุหรือยังเข้าหรือเข้าหรือยัง
อ่ะ อ่ะ อันนี้จะรับประกันซิลิโคน
อ๋อ
ตลอดชีวิตเลยตลอดชีวิตของมันเลย
ค่ะแต่ก็สามารถมาเคลมเอาออกแล้วก็ใส่ใหม่ได้
เออ มันแตกมันจะมันแตกก็คือห้ามมีอะไรมาอ่าห้ามโดนของอ่ะแล้วอะไรเงี้ยเออ
อืม
โอกาสแตกน้อยมากนะคุณนิกบอกเลย
ค่ะ
ยิงก็ไม่แตกนะ รถเหยียบก็ไม่แตกนะ
อืม เอามีดแทง
อ่ะตาย
เนาะลูกนี้ก็จะเอารุ่นแพงที่สุดนี่แหละอืม
อืม ที่สุดให้นุกนิกเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเวลาทำเนี่ยต้องทำยังไงคะ เอาวางปุ๊บ
ก็
แล้วก็นอนลง คุณหมอเอาเครื่องฉายปุ๊บ แล้วนมเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่นะคะ ตัวนี้จะเกริ่นนิดนึงว่าเวลาเราเสริมหน้าอกนะคะทำกับกับคุณหมอก้อนหินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทีมแพทย์นะคะ ที่โรงพยาบาล
อืม
โอเค
เงียบไว้ค่ะ
แล้วก็เนาะที่ พี พี Clinic นะคะ
ค่ะ
จะใช้เป็นเทคนิค Dual Plane นะคะ เทคนิคนี้ก็คือ
Off plan
ใช่นะคะ
yeah
วางเหนือกล้ามเนื้อกับใต้กล้ามเนื้อ แต่นี้ก็คือใช้เทคนิคทั้งสองอันนี้ผสานด้วยกัน
อืม ค่ะ
ครึ่งบนของคุณนุกนิกใต้กล้ามเนื้อครึ่งล่างเหนือกล้ามเนื้อ มันจะทำให้สวยเป็นทรงสวยได้รูปและไม่โป๊ะไม่เห็นแบบขอบซิลิโคนด้วยนะเออได้ไหม
อืม อืม เลิศได้
ยัวนะ
ยัว
ไม่เห็นขอบนะ
โอเค
ได้เลย
อ่ะ confirm เงินจองค่ะ เริ่มต้นการจองได้ที่เท่าไหร่คะ
ออน อุ้ยถ้าจองครึ่งหนึ่งได้ก็จองเลย มีนะคะ
อ๋อ แต่ถ้าสมมติว่าคนแถวบ้านนกนิกอ่ะ มีเงินแบบเบี้ยน้อยหอยสังอย่างเงี้ย
เบนเอาให้สั่งไปแซบบินไปเลย
ไปเซฟบิน แต่ว่าอยากจองทำเนี้ย
นะ
โอนเงินจองเท่าไหร่
มีบางเคสครึ่งหนึ่งไปเลย
ครึ่งหนึ่งไปเลย
และมีบางเคสจ่ายครั้งเดียวเต็มก็มีเหมือนกัน
ครั้งเดียวจบก็ต้องมาตกลงกันก่อนว่าจะโอนครึ่งหนึ่งหรือว่าจะโอนหลังจากนี้นู่นนี่นั่นหลังจากทำเส่ร็จใช่ไหมคะ
อ่า ใช และอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะมาเป็นซิลิโคนก้อนๆแบบนี้ที่เราสั่งเนี่ย เราก็ต้องมีการวัดไซส์ด้วยนะคะ คุณนุนิค่ะ
ค่ะ
ว่าเออฐานนมเท่าไหร่เนื้อนมเท่าไหร่เสริมสูงสุดได้กี่ซีซี
ค่ะ
เสริมแบบธรรมชาติได้กี่ซีซี
อืม อย่างนุ้งนิ้งนี่เจ็ดร้อยซีซีได้ไหม
เออ
รู้สึกเนื้อนมจะเยอะอยู่นะคะ
อืม ต้องให้คุณหมอก้อนหินนะคะ ประเมินแล้วนะคะคุณนุกนิกต้อง
แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะมาทำนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำนมแบบใต้กล้ามเนื้อหรือว่าเหนือกล้ามเนื้อแบบ
อ่ะ เหนือกล้ามเนื้อหรือ หรือ dual plane
Dual Plane นั่นเองนะคะก็
อ่าบอกได้
ติดต่อมาได้เลยที่ พีพี Clinic
พี พี Clinic ค่ะ
มี Facebook ไหมคะ
มี Facebook นะคะ แฟนเพจของ พี พี Clinic ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ พี พี Clinic by ดรก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
อยู่ด้านบนของเรานี้ค่ะ